สวัสดีตอนเช้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
มาแล้วครับตอนนี้
เราจะตรงไปเรื่อย <laughs> เคยดู The Lord of the Ring ไหมหรือ Hobbit ไหม
ไม่เคยดู
ไปดูซะ ที่นู่นพี่
จุดหมาย
หันแล้วก็เสี่ยงเจ็บ เจ็บด้วยนะ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไป
เมื่อวานที่กินมาตอนเลยก็ตรงนี้ขึ้นมาตรงไหนแล้วแบบย่ำเจ็บ เจ็บแล้วแบบกระดูกมันแบบข้อ เออ
แต่นั้นก็เคยขึ้นผาล่าแล้วขึ้นไปเรื่อยดอยสุเทพอ่ะ สิบโลได้มั้ง ขึ้นปกติแหละขึ้น
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me
ฝ่า ใช่แล้วมันมีมันจะชอบมีแมงมุมหรือว่าตุ๊กแกอะเกาะอยู่บนฝ้าในห้องน้ำอ่ะ ตรงมุมมุมขวาเนี่ย อยู่บนฝักบัวพี่ แล้ว มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมจำได้มันเป็นแมงมุมตัวสีเขียวอะ เป็นสีเขียวเขียวลายดำอะ แล้วตัวอย่างใหญ่แบบเกือบเกือบเท่าฝานเลยเกือบเท่าฝ้าอยู่ตรงกลางฝ้าเลย เกือบก็ไม่ตัว
ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้ว
เอ๊ะ ยังได้ห้าร้อยเมตรเอง
ห้าร้อยเมตร ไปถึงโล กิโลแมว สิบกิโลแมว
เดี๋ยวเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาหลักแบบ อ่านะ
พนักงานต้อนรับ
Welcome to Thailand
Welcome to ดอยแม่เมาะ
น่าน่าจะถึงแล้วเนี่ยร้อยเมตรแล้วเนี่ย เดี๋ยวกำลัง
ลูกศรลูกศร
กินน้ำเยอะไง
ได้เขียว ได้เขียวกันไหนมา
อืม
ได้เขียว
เออ
และเจอได้เขียว
ยังไงไง
ตามสีเขียวไป
ลังเล
มีสักอย่าง
อากาศร่มเย็นนะ
ดีมาก จี พี เอส ล่ะถึงไหนละ จี พี เอส จี พี เอส
เป็นไงครับ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ดี
ก็ดี
ก็ดี สนุก ขออนุญาตนะครับ
น้อยจังหวะนั้นน่ะของที่ ก็เรียกคนเดียวก็บะ
เจอครับลูกศร
คือ
เจอเห็ด
เจอเห็ด
จริงเหรอ
เห็ดอะไรไม่รู้
คนมาวางไว้เหรอ
มันใส่กับฟันมันวันเอาฟัน
โคตรไกล
ไม่เคยเลย
โคตรไกล
วันต่อวันเนี่ย
ลูกศร
กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว
ขึ้นน่ะลำบากอยู่แล้ว
ตอนนี้เรา กำลังได้ นิดหน่อย เจอครับโบ วิ่งครับ โอ้ย กำลังครึ่งทาง
ที่สุดบอกหมดแรงดิ้นรน
ตั้งหลุมเดินลงไป
ยังค่ะกำลังอยู่แยกอยู่ น่าจะเดินลงนี่แน่เลย
ซื้อแบบข้อยาวเหรอ
ใช่ใช่มันหุ้มคอมา แต่ผมลองใส่แล้วผมกะจะใส่มาทำงานไงแล้วก็
ไม่คุ้มใช่ไหม
เออแต่ลองใส่แล้วมันมันหนัก
เอาไปปล่อยในกลุ่มเลย ในกลุ่มน่าน่าจะรับซื้อดีๆเลย
ใช่ใช่ผมผมว่าจะทำเรื่อง
สนทนาขายรองเท้า เดี๋ยวลงมา
เนาะ แต่ทรงมันเหมือนโซโลมอนอยู่นะพี่ตัวเนี้ย
นี่นะ
อืม
ของเองเนี่ย
ใช่ คล้ายๆนะ
คล้าย
เดินต่อไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้ก็ ก็เดินไปเรื่อยๆ
For more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.
โอ้ป่า เจรับลูกศร ทางนี้
แต่นี่กูได้ปลดระหว่างรองเท้ากูแน่ อ่าเราสงั้น
แมว
สามกิโลครับตอนนี้ ไปต่อครับ ไปกันต่อ
ในตอนเนี้ย ยังไง เนี่ย
เดินต่อไปครับ
มันชันแบบชันมากโคตร ชันเก้ามั้งเนี่ยชันเก้าชันสิบมั้ง ชันแบบลื่นมากเลย ลื่นจัดอ่ะ ไป
หูสวยพี่
ว้าว คนบรรยากาศข้างบนครับทุก
There. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that Did that you said. I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this.
โอ้ดอกนี้กำลังเริ่มออก
ชื่อว่าต้นยางเฮียงหรือว่าต้นเฮียงนั่นเองครับ หากสงสัยสามารถดูเพิ่มเติมได้ทางคอมเมนต์ครับ
นี่ถ้าไม่กลับทางเดิมมั้ง
โอ้ดู ภูเขาวิวทิวทัศน์
หลอกดาวอ่ะ น้ำจะหมดแล้วอาจารย์
พลังของเจ้าก็คือ
ที่ตัว เอาขอเดียวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ขอน้อยหอมเลย ขอน้อย
You love me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't
จะสูงไปไหน
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
อันนี้ยังงามเลย ของงามเลย แต่ความจริงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วทุกคน
จะถึงเลย ไม่เอาเล่นครับ
เฮ้ยตรงนี้สวยโคตรสวยเลย
Then will you Get bored of killing me. Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
ข้างล่างเลยนะ ที่ว่าลงลงข้างล่างนะ ใช่ใช่เขาลงล่าง ได้ไหมลองขอเช็คดูก่อนเด้อ
ครูบาศรีวิชัย
แต่ฝรั่งตะกี้เขาขึ้นไปบนก่อนนะ
ไหน
บนมันน่ะ
ค่อยลงนะครับ
ลงมากัน
ไปกันต่อครับ
มาจริงเนี่ยโกรธ อ๋อไม่ไม่มาไม่ทำบ่อยแล้ว แม่ ถ้าถ้าผมเป็นนักวิ่งผมมาวิ่งคนเดียวนะ ขึ้นไปเลยเจมส์ขึ้นไปเรื่อยนะ
นี่ห้ากิโลเนี่ยมีป้ายอยู่
อันนี้ตรงนี้เมื่อกี้เหรอที่ผู้หญิงผมอยู่
เจอตัวเลขแล้วทุกคน
ไปด้วยผมก็
ห้ากิโล ใกล้จะถึงละ
ไม่กลัวว่ะ
ทุกคนครับเราเจอสนสองใบ วิธีสังเกตก็เนี่ยครับ ลักษณะสนสองใบ สนสองใบ ไปกันต่อครับ ขึ้นไปอีก ด่านไต่เชือกนะครับทุกคน
แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนต้องผ่านจุดนี้ เคลียร์ <laughs> แจ่ม
เสกิจมารับ
เดินป่าอยู่ดีกลายวิ่งเดินเทรลวิ่งเทรลเฉย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't
ไปกันต่อ
หมอนไปเป็นขี้วะเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วครับ
ทางไหน ทางลงใช่ไหม
ใกล้ถึงแล้วครับ เร็วๆครับ เดินครับ วิ่งวิ่ง
เรารักจริง
ใกล้ถึงแล้วครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใกล้ถึงแล้ว
โอ้ เฮ้ยโคตรสวยตรงนี้ เราห่มสักหน่อย
เราเจอดอกอะไร ขึ้นไปอีกครับ ใกล้ถึงแล้ว
ตรงนี้โคตรชันเลย เนี่ยชันมาก ไปความจริงนะ ทางไหนซ้ายขวาใช่ไหม
มาแล้วครับ ผู้พิชิตยอดดอยนางเมาะ
ทางไหนนี่
ดอยนางเมาะถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ยอดดอยนางเมาะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay Then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me?
ไปกันต่อครับ สาธุ นี่สีเขียวไง สีเขียว ไปต่อ ถึงแล้วครับทุกคน ปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้ว
ตรงนี้คือปากปล่องภูเขาไฟ คือภูเขาไฟที่ดับแล้ว นะครับ สวยมาก วิวสวยนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้สวย ตรงนู้นสวย
ลงไหนตอนนี้มันมี ไม่เจอทางลงแล้ว
ถึงแล้วครับ ยอดดอย นางเมาะ
ไฟ
ได้เวลา
รีวิวยัง
เดินทางกลับ เดินทางกลับเรือน
นาโก้
กลับ
ครับ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
อยู่ในผม มัน adventure ครับ โอ้ใช่กับเพียวเขา ไป
รอรอ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกเหนื่อย
รู้สึกยังไงบ้าง
ได้มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งความเจ็บปวดอะตอนนี้ ไม่รู้รอคลิปพี่โดพี่เกดอย่างเดียว
สูงดีไม่ยังไม่เลยเหยียบ
เราอยู่ที่นี่มาเกือบห้าชั่วโมง แล้วก็หกโลนิดๆ
โตไม่ติดอะไร
ระวังเด้อ
เฮ้ยทางลงเลย
ซันเดอร์
Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this.
ใกล้ละ
มาแล้วเชือกแล้ว
ถ้าผ่านไปนี่จบละ
เฮียโคตรสูงไม่ถ่ายนั้นลงแล้ว
รายงานตัวหน่อย ก่อนโดดหอ
เอา เอาละ โอ้ยไหนชอบเลยวิวอย่างเงี้ยวิวแบบ
สู้ๆนะแชมป์
Mission Impossible เหรอ
เกาะต้นไม้ไว้
ยอมใจแต่เคยลงมาตรงนี้ได้โคตรสุด เจมให้ไต่ไต่มาเลย มาเลยลงมาเลย อันตรายอันตราย อึดใจเดียวลงมา มันมีแค่เกาะอยู่ข้างล่างไง นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ มาลงเลยลงได้อยู่ลงได้อยู่จับเชือกไว้อย่างเดียวเด้อ
ไปกันต่อ
ไปลุย
ผมผู้ปลอบใจ
Like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there.
เลี้ยวขวา
ไปก่อนนะเจมส์อ๋อขวา
เกือบละใกล้ละ อีกนิดเดียว จะได้กลับบ้านละ
โอ้
เราเจอกล้วยไม้ป่าแล้ว
ไหนก็มีเอามา
เดินต่อไปเรื่อยๆยังครับ แต่ถนนใหญ่
ไปต่อ
ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว แล้วก็ใกล้จะมืดแล้วครับตอนนี้ ถึงถนนแล้วเว้ย ถึงแล้ว
รอแล้ว สบายถึง
ถึงแล้วครับ จุดหมาย ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?